สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะพี่น้องจ๋า พี่น้องทางฝั่งต่างประเทศทั่วโลกด้วยนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์การรับชมนะพี่น้องเนาะ โอเคพี่ใจจะมาสรุปสี่นอยของวันที่ยี่สิบเก้ากันเนาะพี่น้องจ๋าเราไปสรุปกันเลยนะคะสำหรับนอยเฉพาะกิจค่ะผลที่ออกห้า แปด หก สี่ เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า แปด หก สี่ เจ็ดพี่ใจมีแต่ข้างบนเนาะสี่เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าแปดหกไม่มีนะคะมีแต่ห้า ตัวจับคู่เนาะเด่นนะคะพี่น้องจ๋า อ่าอันนี้ก็ถือว่าหลุดไปนะคะพี่น้องสี่เจ็ดอยู่ อ่าจับคู่ด้านบนเนาะ อ่าคู่เด่นด้านบนนะคะพี่น้องจะเขียนแบบนี้เนาะ โอเคต่อไปนอยพิเศษค่ะพี่น้องจ๋านอยพิเศษผลที่ออกสาม ห้า สอง สาม เก้านะคะ ห้า สอง สอง ห้าอ่า มาตัวนี้นะพี่น้องมาคู่นี้นะคะห้า สอง สอง ห้าเนาะ นะคะพี่น้องจ๋าสาม สอง ห้าอ่ะ ก็สามเข้าที่หลักร้อยนะคะแล้วก็ห้า สอง สอง ห้าเนาะมา มาในชุดรวมนะคะแล้วก็สาม เก้า เก้า สามนะคะพี่น้องจ๋า สาม อ่าสามมาวิ่งรูดนะได้วิ่งรูดแล้วก็ไปวิ่งหลักร้อยนะคะพี่น้องได้สาม เก้าเนาะ อ่ารูดนะคะพี่น้องพี่ใจเขียนไว้ว่ารูดเนาะตัวนี้เนาะ ต่อไปนอยปกติค่ะผลที่ออกนะคะแปด เก้า สอง สาม หกนะคะพี่น้องจ๋า เก้า สอง สอง เก้าก็จะได้คู่นี้นะคะ แล้วก็อยู่เข้าชุดรวมด้วยนะเก้า สอง สอง เก้านะคะ อ่าอยู่ในชุดรวมแล้วก็ชุดจับคู่ด้านบนด้วยนะคะเข้าวิ่งรูดที่สองด้วยค่ะเข้าตัวเด่นเนาะเข้าตัวเด่นสองด้วยนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็สาม หก หก สามเข้าที่รูดอันนี้สองเด้งนะคะถ้าใครรูดนะ ถ้าใครรูดสามและสองได้สองเด้งนะคะ อันนี้ได้รูดนะคะสาม หกก็คือได้รูดเนาะพี่น้อง นะคะสำหรับอ่าแปดนะคะมาได้ได้หลักร้อยเลขวิ่งเนาะอ่าตัวแทนของเลขพี่น้องกันกับเลขฝาแฝดกับสามนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ได้รูดเนาะเท่ากับสองเด้งนะคะตัวนี้เท่ากับสองเด้งนะถ้ารูดเนาะ ต่อไปนอย วี ไอ พี ค่ะพี่น้องจ๋านอย วี ไอ พี ผลที่ออกศูนย์ ห้า สอง ห้า หนึ่งนะคะ อ่าศูนย์ไปอยู่หลักร้อยซะงั้นพี่น้องเอ้ย เนาะน่าจะเป็นอ่าห้า สอง ศูนย์หรือว่าสอง ห้า ศูนย์เนาะก็จะได้เด่นที่ศูนย์นะพี่น้องเนาะก็ได้ที่สองนะคะพี่น้องสอง ห้า ห้า สองอีกนะคะอันนี้สองรอบนะคะ อันนี้สองครั้งนะคะพี่น้อง สอง ห้า ห้า สองนี่มาตัวกลับแล้วก็เอ่อไม่ มาตัวกลับทั้งคู่เลยห้า สองเนาะพี่น้องเนาะห้า สองนะคะพี่น้อง นะคะอันนี้เข้าที่เอ่อชุดรวมเนาะ นะคะส่วนอันนี้วิหลุดไปนะคะห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้าค่ะมาที่เด่นหนึ่งกับจับคู่กับอันนี้นะคะหนึ่ง ห้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าหนึ่ง ห้าดูพี่ใจก็เขียนไว้แค่หนึ่งอะไรก็ไม่รู้ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็อยู่ในชุดรวมค่ะพี่น้องจ๋าอยู่ในชุดรวมของ อ่าเข้าที่เด่นหนึ่งเนาะตัวนี้ก็เข้าที่เด่นสองนะคะพี่น้องโอเคค่ะพี่น้องจ๋าอ่า ตัวเลขมีเข้าไม่หลุดมีเข้าน้อยเข้ามากเนาะก็ยังเข้าอยู่ทุกวันนะคะพี่น้อง นะคะตัวเลขเพียงการคำนวณต้องใช้วิจารณญาณนะคะต่อไปเราจะไปต่อวันที่สามสิบนะคะก่อนจะไปต่อของวันที่สามสิบก็มาฟังคำเตือน อ่าการตามกฎกติกาของพี่ยูเขาก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า ยี่สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้อง อ่าโอเคเราไปชมกันต่อเนาะสำหรับวันนี้พี่ใจให้เด่นอยู่ที่เจ็ด แปด เก้านะคะอันนี้เลขพี่น้องนะพี่ใจวางมาเป็นตัวจับคู่ นะคะอันนี้จับคู่นะคะ สองตัวสามตัวเหมือนเดิมนะคะพี่น้องตัวหนังสือพี่ใจก็อย่าไปมองมันมากนะพี่ใจเขียนแค่ พอสังเขปคร่าวๆนะคะตัวหนังสืออาจจะไม่สวยงามเหมือนคนอื่นนะพี่น้อง ลายมือแต่คนไม่เหมือนกันเนาะโอเคนะคะสำหรับตัวเด่นพี่ใจวางให้นะคะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หกนะคะแล้วก็เลขเบิ้ลวางไว้ข้างหลัง อันนี้คือที่พี่ใจเขียนสีแดงนะคะถ้าเราเอา เจ็ด หกก็ต้องเอาหยิบเจ็ด เก้าไปด้วยเพราะว่าเขาชอบกลับหัวนะพี่ใจเขียนให้สำหรับใครชอบสี่นะคะพี่น้องพี่น้องก็เปลี่ยนเป็นเลขสี่ไปได้เลยนะคะเพราะว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกันบางทีวางให้พี่ใจวางตัวนี้ให้อาจจะไม่ชอบพี่ใจก็เลยวางให้ทั้งสองตัวคือเลขพี่น้อง นะคะบางทีเขาก็มาด้วยกันเหมือนเหมือนเมื่อวานที่ พี่ใจทำไว้นะนะ นะคะเก้าก็เหมือนกันนะคะเก้าก็คู่กับหกนะคะพี่น้องก็พี่ใจจะวางแบบนี้ถ้า เอฟ ซี เก่าก็จะรู้ เอฟ ซี ใหม่มาก็ ดูไปหลายๆคลิปก็จะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับแยกเด่นสีน้อยนะคะวิ่งรูดนะคะแต่ละรอบให้ ฝั่งนี้พี่ใจก็จะเขียนไว้ประจำว่าเน้นรูดนะคะเพราะว่าบางทีตัวเด่นเขาจะไม่ ไม่ตรงกันในนี้นะคะพี่น้องจ๋า อ่าวันนี้ก็ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภนะคะกับพี่ใจทุกๆวันก่อนออกไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆนะคะกำลังใจเล็กน้อย ก็เป็นคุณค่าอย่างสูงนะคะพี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ